ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตพาชมวัตถุมงคลทางช่องของพระเครื่องเรื่องเล่าของผมนะ วันนี้มีพระมาใหม่เอามาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกัน เอามาแค่อันเป็น เอามาชมให้เล็กเอามาชมให้เล็กๆน้อยๆนะ แต่ถ้าใครอยากให้ลงลึกรุ่นไหนเป็นพิเศษก็ไม่ขัดศรัทธานะ หรือว่าไม่ขัดความต้องการของ FC แฟนคลับ หรือว่าของผู้ที่อยากรู้และก็ชื่นชอบนะ วันนี้มีถือว่าแต่ละรุ่นถือว่าผมชอบนะ ชอบก็จะมีหลวงตาขึม ท่านมรณภาพไปแล้วนะ ก็ ขอน้อมกราบท่านนะ สู่ ภพภูมิที่ พระนิพพานนะลูกศิษย์ท่านว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็จะมีหลวงปู่แสนบ้านหนองจิกถือว่าราคาเบา เบามากๆ ราคาเบามากๆ เนื้อกระไหลเงินเนื้อสวยนะ ราคาเบามากผมเช่ามาถือว่าได้ราคา ถือว่าเบานะ เบาหลักร้อยนะ ไปประมูลเอานะ แต่ว่าถ้าเขาให้เช่าตรงๆน่าจะแพงอยู่นะ แต่ว่าประมูลเอาถือว่าได้ราคาไม่แพง น่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายนะหลวงปู่ ก่อนที่ท่านจะมรณภาพท่านปลุกเสกรุ่นนี้นะหลวงปู่แสงบ้านหนองจิก อันเป็นรุ่น เสมาหัวเสือรุ่นพยัคฆ์แสนพันล้าน เป็นหลวงตักมีหลวงตาขึมสวยนะเหรียญหลวงปู่แสงนี่เนื้อกระไหลเงินเห็นไหมราคานี้โอ้ถือว่า มันได้ฟรี อันนี้ก็จะเป็นเหรียญสรงน้ำหลวงตาขึมรุ่นนี้ก็ถือว่า มัน story เรื่องราวน่าเก็บน่าสะสมนะแต่ว่าราคาไม่แพงราคาไม่แพง แล้วก็จะมีเสือหลวงพ่อเปิ่นนะผมชอบมากนะ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระราคายังไม่แพงนะอุดกิ่ง ราคาหลักร้อยนะแปลกตกใจเหมือนกันนะ หลักร้อยอุดกิ่งเลยนะ เขาควายแก่แล้วก็ ออกแบบมาก็สวยนะสวยไม่มีตำหนิอะไรนะทั้ง มวลสารเป็นเขาควายแล้วแกะออกมาก็สวยนะ สวยแล้วก็ ขออนุญาตออกมามันจะโฟกัสที่อื่นก็จะมียันนะเกี่ยวกับโชคอันนี้น่าจะยันเกี่ยวกับโชคลาภนะ เห็นไหมออกแบบมาได้สวยงามมี2องค์นะราคา เบานะถือว่าโคตรเบานะ ไว้มีโอกาสเดี๋ยวผมจะมารีวิวหาข้อมูลมารีวิวเพิ่มเติม แล้วก็จะมี หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ ผงพรายกุมารรุ่นนี้น่าสะสมน่าใช้นะ น่าใช้น่าขึ้นคอนะ เพราะว่าครูบาอาจารย์หลายท่านปลุกเสกหลวงพ่อคูณปลุกเสกแล้วก็หลวงพ่อสาครลูกศิษย์หลวงปู่ทิมเอา พงผายกุมารมาให้หลวงพ่อคูณผสมใส่ในรุ่นนี้นะ ขุนแผนพงพายกุมารผสมพงพายกุมารหลวงปู่ทิม กรรมการพิเศษตะกรุดเงินนะ เมตตามหานิยมของหลวงพ่อคูณปริสุทโธปลุกเสก3 วาระ น่าจะมีหลวง พ่อสาครหลวงพ่อคูณแต่ว่ารู้แต่ว่าน่าเก็บน่าใช้น่าขึ้นคอ ราคาก็ยังเบาๆนะ ลองสอบถามมาดูนะใครอยากได้อยากบูชานะ หลวงพ่อคูณแต่เป็นตะกรุดเงินคู่นะ องค์พระก็สวยนะผมเห็นองค์ทาทองเขารีวิวก็สวย ไป ฟังประวัติแล้วถือว่ารุ่นนี้น่าเก็บน่าใช้ แล้วก็จะมีหลวงปู่มหาศิลาบารมีสิริจันโทเหรียญหน้างัว ในกลุ่มเขาเช่ากันประมาณ200-300นะ200-300นี่ก็เป็นพระผงแจกทานรวยพันล้านของหลวงปู่มหาศิลา เดี๋ยววันหน้าค่อยลงลึกนะแต่ว่าวันนี้เอามาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังแต่เพียงเท่านี้ก่อน ใครชื่นชอบก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจ ให้พระเครื่องเรื่องเล่าของผมเลยนะครับอันนี้เป็นเสือหลวงพ่อเปิ่นโอ้ชอบนะส่วนตัวชอบ มันไม่รู้ทำไมวะ มันขนาดพอดีนะจะว่าใหญ่ก็ใหญ่แต่ว่าจะว่าเล็กก็ พอดีนะผมว่าพอดีนะ สวย วันนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้เอามาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันใครที่ชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้พระเครื่องเรื่องเล่าของผมด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ